เหมือนลูก เอาบายบายนะจ๊ะ เอากี่วิดีโออาจารย์
ทางวัฒนธรรมทั้งสามแห่ง ยังคงมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ถือเป็นตัวแทนอันยอดเยี่ยมของชุมชนในสมัยวัฒน การอธิบายความภายใต้การนำเสนอเราเห็นว่า
ไหนก็เรียกกันจนกระทั่งติดปากจนถึงทุกวันนี้ อย่างเช่นด้านหน้าของเรานี้สังเกตเห็นว่าจะมีปราสาทอยู่สองหลังนะคะ ที่ถูกสร้างอยู่บนฐานเดียวกัน ถ้าหลังใหญ่ อันนี้ฝั่งซ้ายมือเปรียบเสมือนกับเป็นพี่ เจออีกหนึ่งหลังค่ะ ถัดไปข้างๆกันอันนู้นมีขนาดเล็กกว่าแต่ว่ายอดพังไปหมดแล้ว เปรียบเสมือนกับเป็นน้องเหมือนพี่กับน้องที่สร้างอยู่เคียงคู่กัน ตรงนี้ก็เลยใช้ชื่อเรียกง่ายๆเลยว่าปรางสองพี่น้องค่ะ เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูที่สร้าง และตัวปราสาทที่นี่เราพบว่าถูกสร้างแล้วก็หันหน้าไปทางฝั่งด้านทิศตะวันตก เราพบว่าห่างจากเมืองโบราณศรีเทพตรงนี้ไกลออกไปทางด้านทิศตะวันตกฝั่งโน้นนะคะ อีก 20 กิโล เราพบว่าเป็นที่ตั้งของภูเขาธรรมชาติค่ะหนึ่งลูก ซึ่งเขาลูกนั้นมีชื่อว่าเขาถมอรัตน์เราพบว่าบนยอดเขาเราต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ2พระโพธิสัตว์พระพุทธรูปสถูปแล้วก็เจดีย์ค่ะ ที่มาที่นี่แล้ว อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ อันนี้ต้องห้ามพลาดนะคะ อยากจะนำเสนอทับหลังที่ทางเข้าประตูของปรางองค์เนาะอุมามเหศวรนะคะ แล้วก็ในอนาคตอันนี้น่าจะฝากเข้าจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เหมือนกับชิ้นอื่นที่เคยพบที่ศรีเทพ แต่ณตอนนี้คืออันนี้ยังเป็นของจริงอยู่ แต่ว่ากรอบประตูข้างล่างไม่ใช่นะคะ อันนี้ กรอบประตูของเดิมที่เคยมีที่นี่ค่ะ เคยพังลงมาก็เลยพาให้ตัวทับหลังตรงเนี้ยร่วงหล่นลงมาแตกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าตรงกลางของทับหลังเขาจะมีรอยแตกร้าวแล้วก็ผ่าครึ่งอยู่ค่ะ เราใช้วิธีการเสริมกรอบประตูของใหม่เข้าไปแทน แล้วก็ย้ายทับหลังที่ร่วงลงมาข้างล่างเนี่ยกลับขึ้นไปตั้งไว้ที่ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ทับหลังชิ้นนี้เป็นการแกะสลักพระศิวะอุ้มนางอุมานั่งอยู่บนตัก ส่วนพระศิวะขี่อยู่บนหลังของโคนนทิด้านล่างโคนนทิก็จะมีหน้าการค่ะ ที่หน้าคล้ายๆยักษ์หน้าการที่เป็นบริวารของพระศิวะ ซึ่งพบว่าคายนาคออกมา2ตัว ก็คือเป็นนาค5เศียรแล้วก็มีกระบังลมข้างๆนะคะ เป็นนาคแบบนครวัด ส่วนลำตัวของนาคก็วกม้วนขึ้นไปจนตกเป็นท่อนของพวงมาลัยลงมาทั้งสองฝั่งค่ะ ส่วนหน้าการที่อยู่ตรงกลางการในที่นี้กอไก่สระอาลอลิง ซึ่งเปรียบเสมือนกาลเวลาที่จะกลืนกินทุกสิ่งอย่างเข้าไปจนหมดสิ้น เช่นเดียวกับหน้าการเนี้ยกินทุกอย่างค่ะ กิ จะไม่มีอะไรจะกินแล้ว กินแม้กระทั่งลำตัวของตัวเองเข้าไปจนหมด ไม่อิ่มอีกค่ะ กินริมฝีปากล่างเข้าไปจนหมดอีกค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือตรงนี้ หน้ากันก็จะมีแค่ฟันแล้วก็ริมฝีปากด้านในนี้มันก็เป็นคลังเก็บสมบัติแล้วก็เก็บอาวุธ และประกอบกับโบราณสถานแห่งนี้ถูกสร้างอยู่ในเขตของตัวเมืองชั้นในก็เลยเรียกสั้นๆรวมกันง่ายๆเลยว่าเขาคลังใน จริงๆถามว่าข้างในมีสมบัติจริงไหมเรียบร้อยค่ะ ตั้งแต่กรมศิลป์ยังไม่ได้มาดูแลที่นี่ ชาวบ้านใกล้ๆแถวนี้เคยเข้ามาขโมยลักลอบขุดไปแล้ว หวังจะหาสมบัติที่คิดว่ามันมีเก็บซ่อนในด้านในปรากฏว่าขุดลงไปแล้วมันขุดต่อไม่ได้พบว่ามันเป็นลักษณะการเรียงศิลาแลงซ้อนๆขึ้นไป เพื่อใช้อันนี้เป็นฐาน อันนี้ที่เรายืนอยู่เป็นฝั่งข้างหลัง เจอบันไดทางขึ้นด้วย บันไดอยู่ฝั่งข้างหน้าด้านทิศตะวันออกนะคะ ถ้าอันนี้เจอบันไดขึ้น ถ้าข้างในตัน ซึ่งหมายความว่าที่เราเห็นตอนนี้เป็นแค่ฐานข้างล่าง จริงๆ ถ้าสมบูรณ์คือมันจะต้องมียอดค่ะ ที่เกาะขึ้นไปด้านบนอีก เราสันนิษฐานว่ายอดที่พังไปแล้วในยุคนั้นน่าจะเป็นวิหาร เจดีย์หรืออาจจะเป็นสถูปก็ได้นะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมการสร้างแบบทวารวดี หรือเอาเข้าใจง่ายๆ คือเป็นวัดพุทธนั่นเอง อายุ 1,400 ปีค่ะเพราะหลังจากพุทธแต่ว่าเจอแค่หน้าคนหน้าเดียว แต่สีเทพพิเศษกว่าเพื่อน เพราะว่าเจอคนแคระตรงรอบๆฐานเนี้ยทั้งหมดจำนวน 5 หน้าด้วยกันค่ะ ที่เจอก็จะมีนี่เลยอะเริ่มกันที่หน้าแรกดีกว่า อันนี้หน้าคนจะมีตุ้มหูห่วงใหญ่ๆ ถัดมาลักษณะพุงพุ้ยๆใหญ่ๆ น่าจะแสดงว่าที่นี่กินดีอยู่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเลยต้องบอกว่าสำหรับปัจจุบันนี้ใครที่พุงพุ้ยๆใหญ่ๆ ไม่ต้องเขม่าแล้วก็ไม่ต้องเสียใจกันอีกต่อไป เพราะนั่นแสดงให้เห็นถึงความมีอันจะกินนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็อันนี้ฝั่งด้านหน้าก็จะเห็นแนว slope ทอดยาวลงมา อันนี้เป็นร่องรอยของซากบันไดทางขึ้นตั้งแต่แรกเลยค่ะ อันนี้พอเราขุดลอกดินออกทั้งหมดแล้วก็เจอว่าบันไดมันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วอันนี้ไม่ได้ให้ขึ้นข้างบนตั้งแต่แรกนะคะ ให้ชมได้แค่รอบฐานด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วถ้าถามว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าอันนี้เป็นวัดของพุทธนี่เลย เราเจออันเนี้ยข้างหน้า เจอฐานสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วเราก็เจอว่ามันมีเสาหินเนี่ยปักล้อมรอบอยู่สี่มุม แล้วก็คาดว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นใบเสมาหินไหมน่าจะเป็นฐาน
ตรงนี้ครับ โอเค
อาจารย์ระวังนะคะ ยายอะ มาแล้วมาแล้ว
ไปอีกอาจารย์ไปอีกไปอีกได้ป่ะ